สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนนะจ้ามื้อนี้อ้นกะมาแล่นเวียกกับอีแม่เนาะแล่นเวียกเรื่องหนังสือรถแล้วก็เรื่องอัน รถจักรอะไรพี่น้องว่า สิเท่าใดเท่าใดแต่ว่า มันก็ตอนเที่ยงแล้วพากันหิวข้าวแล้วก็เลยชวนอีแม่มากินข้าวอยู่แคมป์คลองพี่น้อง น้ำคลองก็ขึ้นหลายเติบพี่น้องแดงจึ่งๆเลย ทางนั้นก็คือ มุกดาอันนั้นบ่แม่นมุกดาหารอิหยังก็แม่นนครพนมเด้อ ประเทศเพื่อนบ้านประเทศไทยนั่นเองคือนะจังหวัดนครพนมทางของนั่น อ้นกับแม่ก็พากันมากินข้าวพี่น้องสั่งตำแล้ว
แม่บ่มีเงินอีกบ่เนี่ย
ลมก็เย็นได้อยู่นี่ เย็นขนาดอยู่นี่พี่น้องเอ้ยลมอูกๆอยู่ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเสียงลมรบกวนก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ ยามกลางคืนหันใต้ไฟหุ่งสะลึความมางามเลย อ้นก็สั่งของกินก็มีตำเด้อพี่น้องเด้อมีตำแล้วก็มีสิ้นแห้งมีปิ้งไก่แล้วก็มีผักแล้วก็มีข้าวเหนียวติ๊บหนึ่ง พาอีแม่มากินข้าวอยู่แคมป์คลองมาเด้อจ้ากินนำกันนะจ้า FC ทุกคน สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวบ่ายนำกันเด้อบ่ายและบ่ายโมงสองเดือน
ตำบักหุ่งพี่น้อง
3 โมงพอดีกินข้าวง่ายๆเลย
สาวลัดดาก็อยู่ไกลๆเพิ่นโทรหากินนี่ เพิ่นโทรหากินนี่สาวลัดดากับผัวเพิ่นออกมาส่องแล้วตอนนั้นสิลงมาหาเพิ่นอยู่ในโรงแรมนี่พี่น้อง อยู่กับสามี อยู่กับผัวเพิ่น
แลน เอกสารรถยังบ่แล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
สองโมง
กำลังมา สาวลัดดากับสามีกำลังมาพี่น้อง <laughs> มากำลังลงมือถ่ายคลิปอยู่
ลงมือกินข้าว
เออเห็นปะ
แมน
ใช่ปะคะ
ถ่ายอยู่
สบายดีพ่อพี่น้องทุกคนโอ้ยดีใจหลาย
สบายดี
สบายดีสบายดี
เอาตัง
เอาอย่างอีกว่าหัน
ตำบักหุ่งปิ้งไก่
ตำหุ่งปิ้งไก่มาเลย เดี๋ยวเขา เพิ่นไปเบิ่งผู้กินสาวลัดดากับผัวเพิ่น
เบิ่ง
สงสัยกินบ่เป็นบ่จ๊ะ
มันกินบ่ได้ตำบักหุ่งว่ะ
ปิ้งไก่ติตามมาห้องว่ะผัวเราเว้าบ่อยากท้องพี่น้อง หากแต่ว่าก็ยังดียังเว้าได้อยู่ เพิ่นยังไปเบิ่งของกินอยู่โอ้ยเสียงลมรบกวนกะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ FC ทุกคนนะจ้าขอโทษหลายๆ
นั่งแค่ของลมเย็นเย็นพี่น้อง
มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดของอ้น เดือน 7วันที่ 7แต่เสียทีแต่บ่ถึกวันมื้อนี้เป็นวันคารอ้นเกิดเป็นเกิดวันพุธพี่น้อง ก็ได้ ของขวัญชิ้นใหญ่ก็คือรถมอเตอร์ไซค์กับแม่เมฝากเงินมาให้ซื้ออ้นก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่เมเด้อแล้วก็สิมาขอบพระคุณพี่แอด
ขอบคุณ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่แอดเด้
ขอบคุณนำนาริซ่าเด้อเงินที่ว่าให้แม่1,000ได้หับแล้ว
อ แล้วก็ ขอบพระคุณเอื้อลิซ่า ขอบพระคุณหลายๆเด้อเอื้อลิซ่าเด้อ ที่ฝากเงินมาให้อ้น และคือเพิ่นฝากมาคืออ้นเว้าตอนนั้นแหละพี่น้องฝากมา200เหรียญให้อ้นเพชรบุญให้ร้อยร้อยร้อยหนึ่งแล้วก็ให้อ้น100ค่ะปั้นกับแม่1,000เด้อพี่น้องเด้อ และอ้นก็ยังบ่ทันได้มีเวลาไปเอาอ้นหาก็ไปเอามานี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วอ้นก็ให้แม่1,000ขอบพระคุณหลายๆเด้ออลิซ่าเด้อขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยกว่าเก่าเจริญเจริญเด้ออลิซ่าเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุอลิซ่า แล้วก็พี่แอดก็เช่นกันเด้อพี่แอดเด้อขอให้พี่แอดร่ำรวยกว่าเก่าให้บุญค้ำนำสู่พี่แอดขอให้พี่แอด มีสุขภาพเข้มแข็งเจริญเจริญเด้อแล้วก็
แม่เม่ในเด้อแม่เม่นำเด้อ
แม่เม่ก็ขอให้แม่เม่มีสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยกว่าเก่าเจริญเจริญเด้อแม่เม่เด้อ
ทางพี่ลงมือแล้วกินเลยได้ทางพี่
กินนำ
กินน้ำเมาน้ำ
<laughs> กินไปนำเว้าไปนำพี่น้องเอ้ยอ้นก็อยากมาขอบคุณหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่า น้ำจิตน้ำใจ เงินที่เพิ่นฝากมาก็คือน้ำพักน้ำแรงเพิ่นพี่น้อง
แต่บักแตงใช่ปะ
มันได้มากินนำกันนะจ้า
เข้ากันเนาะ
กินข้าวง่ายเลยบ่
ไม่ก็จะไม่กินน้ำเดียวได้ไหมนะ
มา
เดี๋ยวต่อโต๊ะก่อนพี่น้อง
กันเลย ตอนรถตอนรถ
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อตำมะฮุ่ง
มาจ้ามากินน้ำกัน
กินถ่ากินถ่า
สั่งเพิ่นตำมานั้นกินท่าสั่งเพิ่นตำมันมักแตงน้ำอีก ข้าวให้เฮาแน่เด้อ
มีฝรั่งมากินข้าวนำในมื้อนี้
ติ๊บหนึ่ง เอาละปลาฝรั่ง
<laughs> คลิปอ้นมีฝรั่งมากินน้ำในมื้อนี้พี่น้อง
ปลาฝรั่งเรามากินข้าวเช้าข้าวสวยเลยพี่น้องครับเดี๋ยวตื่นนอนแล้วยังไปลงมา
หากระตื่นมานี่
ตื่นโดนแล้วครับกันนั้นนี้แล้วก็เพื่อแล้วเวียกก็จึงได้ลงมา กำลังคิดอยู่ว่าเพื่อนไปกินข้าวใส่นอกินข้าวใส่นอ ก็สิพาเพิ่นมักอันเมื่อวานนี้เอื้อยมาแต่หาสุเจ้าแล้วตอนมาแต่ตลาดแล้วก็ไปซื้อเฝอน้ำตกมาซื้อเพิ่นกินแล้วแซ่บฮะนะคะ มื้อแรงบ่ได้มื้อที
เมื่อแหละ
เมื่อจักโมงสัก
3 โมง
อ่าเมื่อไว้แต่เย็น
มา3-4 โมงเมื่อ
เบิ่งสาวลัดดาพี่น้องจัดเป็นจัด <laughs> นะเฮาคนบ้านนอกนะ
เอ้า ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
What?
You look the spoon.
Ooh.
You น่าฮักหลายบ่วงน้อยๆ
Hey, they don't have normal size?
No.
Big or small?
They have big. เอาแล้วนะอ่ะเลยไป
เลย มาเด้อจ้า FC ทุกคนเด้อมากินข้าวกับ
เข้า กับยังปิ้งไก่
อ้นแล้วก็กับสาวลัดดาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
ใส่
She didn't go to jail, right?
แต่เจียวปลาแดก
Huh? She don't have?
ได้เจียวปลาแดก
She have?
เดี๋ยวโดนแค่ได้เจียวปลาแดกดีแค่ ไปเจียวปลาแดกตักปลาแดกสักหน่อยนั่นน่ะบ้านเฮา
จะกินแจ่ววะ
เขาจะบ่ค่อย ได้กินแจ่วแบบเจียวปลาแดกบองอะนะเจียวปลาร้าสับ
เออแจ่ว
Be careful with your little friend there. Here.
โอ้ยสำบ่
มามาสุคนมากินข้าวนำกัน
บ่เข้าใจ บ่เข้าใจอีหยังเป็นอีหยังพี่น้องเอ้ยตายแล้ว
ฮ้อน
มาเด้อจ้า FC ทุกคนกินน้ำสลัดดาได้มื้อนี้ได้ มีฝรั่งน้ำกินน้ำอีกมื้อนี้โอ้ยดีใจหลาย
เอ้าตอนเพิ่นโทรยังคิดว่าเอ้า อันน่ะหรือว่าสิเพิ่นสิออกเมือบ่คิดว่าหั้นนะหรือว่าสิออกมาบ้านแล้วบ่โทร บอกบ่ว่าบัดแล้วเพิ่นว่าจังอ้าวดีใจเลยกินเลยได้ปลาเพาะ
ออกแต่เนี่ยกสิขาวแป้งเป็นป้ายอะไร ไป
โอ้เอารถเข้าไปติดป้ายบ่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้เราป้ายหยังเนาะป้ายเหลืองบ่หรือว่าป้ายขาวบ่
ป้ายเหลืองหั่นแหละ
โอ้ดีเนาะ ดีเลย จะให้เราป้ายเหลืองเลย
หรือว่าเขาจะให้ป้ายตัวข้าวบ่ ป้ายขาวป้ายตัวข้าว
อืม
ว่าเรื่องเอ้ยแล้วพวก เพิ่นก็หยุดกระแจเฮาไว้แล้ว
เอ้ากระเจอันใด
กระแจรถเฮาหยุดอันหนึง
ป้ายจังใดนี่นะ
แค่น้ำเดียวเลย
เอาเงิน เอาเงินมาเพิ่นจะส่งอีกลูกหนึงเพิ่นให้แต่ลูกเดียวก็จะ
โอ้ โอ้
แต่ว่าได้ป้ายไว้ก็ดีได้แต่บนบริษัทเขาเองบนไฟแนนซ์เองเนี่ยเขาว่าก็ตั้ง2-3
เอาเลยเด้อป้า
เดือนหมดเลยจังได้ไป เจ้าคือได้ไว้แต่ เออ และบ่ฮู้กับเพิ่นว่าแนวนั้นเนาะ
เพิ่นจำโป จำแท้จำว่าพี่น้องจำ
อืมแซ่บๆพี่น้องข้าวเช้า ข้าวเช้าข้าวสวยหิวข้าวนะ
เขาสวย มาข้าวเช้าข้าวสวย
ข้าวเช้าข้าวสวยข้าวบ่าย
ไปละ คลิปนั่งลุงเบิ่งอยู่บ่
เรื่องหักเรื่องหัวเดี๋ยวนี้
เจ้าสังเกตเห็นหยังแน่แหละบ่ได้สังเกตเลยบ่
เดี๋ยวนี้ เมื่อคืนนี้เฮาเบิ่งหน่อยเดียวนึงตัวเพิ่นลงเมื่อคืนในบ่นั้น พากันเข้าบ่นอน
ก็นั่นแหละ เจ้าสังเกตเห็นหยังวะ
อืมฮู้แต่ว่าเพิ่นย้าย
พอยังบ่ได้สังเกตเลย
ฮู้แต่ว่าเพิ่นย้ายมา
บัด FC สังเกตเห็นแม่กระเบื้อจับเสือน้องอ้นน้อย
ฮะ อืมเฮาบ่เบิ่งฮอดพู้นเบิ่งแต่เครื่องคลิปฮอดตอนนั้นเขาเซาอึ้งผู้ใดสุเจ้าพากันเข้าบ่นอนหั้นนะแล้วพากันนั้นจัดแปลงบ่นอนแล้วสะอ้นว่าย้ายกันกล้องไปทางผาเบื้องนั้นเปลี่ยนเบื้องนอนใหม่ปวดหัวอหย่างนั้นแหละ เบิ่งฮอตแต่ว่าอันนุชกับประวานล่ะขึ้นไปนอนเทิง เลยก็เลยไปเบิ่ง <laughs> มื้อนออกไปสุดซ้ำ
เจ้าอื้อของกลับแล้วกับลุงเฮา
เอ้า
อันผัวโทรนำสีดำอยู่บ่หน้านี่วะ
อืม
บ่เสืออึ้งว่ามื้ออื่นพุ่นว่าอ้าว คือเจ้าแล้ว อยู่มันมือมันเว้น
ที่เราไม่รู้ไม่ผัวแล้วก็ยังยากพี่น้องเอ้ย บ่แม่นยากหยังนะเนาะไปเบิดมื้อเบิดเวลาแต่อันนั้น
อืมนั่นน่ะ
บ่คือเฮาโสดเด้ เป็นพี่น้อง กินข้าวกับบดหมวกฝรั่งพี่น้องเอ้ย ขอโทษ ขออภัยเด้อ
Cat down here. He's begging for food.
มีแมว
แมว
บ่ให้ดอกว่าสิมาสิกัดให้ มาโทษใช่ กินแล้วค่อยกินเด้อ ตำบักหุ่งเนาะ
เสียงลมรบกวนก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ
ลมคักเนาะอยู่นี่เนาะ
ลมคักเลยพี่น้อง
พัดชั่วชั่ว เมื่อนานค่ะ มันคล้องกับคุณ
ปัญญา เผ็ดปานหยังเนาะ
เรางามเลย แคม เราน้อยนะมันแคม
ปิ้งไก่ก็ไม่แต่ซีนพี่น้องแต่แซ่บ
น้ำมา
แซ่บแต่แซ่บ ปิ้งปลาเพาะค่ะนะ
ผัดปลาเพาะวัน
แล้วว่าปลาเพาะว่าซั่น พวกซีนหลายแท้หลายบ้านเอาโลดได้ไหม
บัวเจ้ากินได้ยัง
กินเลย กินหักเพิ่นบ่มักปานใดเพิ่นเรื่องปิ้งปลา เรามักกินปิ้งไก่
เออ
ปิ้งไก่แฮ่งมักหลายเพิ่น
FC อยากให้แบบว่าเห็นหลายๆช่องร่วมตัวกันเมื่อคืนนี่สาวน้อมบ่อันมาผัดบ่าวแพนสนุกก็มาบัดนี้ฮะ
อย่าพันเมื่อ
ขาดไปอีกช่องนึงบัดนี้เจ้า สาวนุกกับบ่าวแพนบ่อยากเห็นตัวจริงของเจ้าบัดนี้เห็นแต่ในช่องนะเห็นแต่ในโทรศัพท์นะ
บ่ แรงเพิ่นมาบ่
บ่ได้มาเพิ่นพาดำนาสาวนอมมาผู้เดียวอีกนี่
เอ้า
อยากเห็นตัวจริงว่าสาวอึ้งเห็นแล้วสาวนอมเคินเคินเคิน แต่ว่าคล้ายๆแบบมักสาวนอมแห้งนะสาวอึ้งนะแบบ เบิ่งคลิปเล่าคักการเว้าการกินแบบนี้นะแต่ก็เพิ่นว่าคือกับเพิ่นกระจวกกระจวยนะ
เมื่อคืนนี้ผัดหนีปะชุบเพิ่นพี่น้องเลยให้จังใดแหละมาพาฝรั่งกินข้าวแล้วดาบไปก็เกือบเครื่องค่อนมื้อแล้วเพิ่นบ่สบายแน่ก็เลยแบบต้องได้ปะ มาทางพี่ซะ เบิดพื้นอยากอยู่นำเพราะว่าโดนโดดจังได้มาพ้อกันเนาะเฮ็ดจังได๋
จะลองแล้ว2,000 ซับ
นะไปนอนบ้านน่ะ
เอ้า สาวนอมมาจนเอ้าเราจะ2,000กว่าอ้าวไว้เด้อ
จังว่าแหละ
คลิปเจ้าพุงของตอนเจ้าว่าไปอันทำประกันรถอันรถค่อยเขาจะว่า ตอนมาลงคลิปนั้นมารถพ่นฮอต2,000เลยว่ามาเบิ่งมาว่า
ไปอันว่าสิประกันรถช่วยเนาะให้น้องโอนเมื่อวานนี้พี่น้องแล้วพอดีว่า
FC ส้มขนาดเลยสาวลัดดา
บัดแล้วผัดทางฮ้านผัดว่าคันค้ำประกันก็ต้องได้เอาใบยั่งยืนที่อยู่ของผู้ค้ำแล้วก็ผู้ซื้อแล้วก็สำมะโนครัวของผู้ค้ำผู้ซื้อเนาะบัดนี้ ถึงแม้ว่าสาวลัดดาสิค้ำให้ได้อยู่แต่ว่าลัดดาก็ต้องได้กลับเมือบ้านหั้นนะเมื่อเอาใบยั่งยืนที่อยู่อีหยังก็หลายขั้นตอนคือเก่าแล้วน้องอ้นก็ต้องได้กลับเมือมหาไซสมมุติว่าหั้นนะเมื่อเอาอะนะใบยั่งยืนที่อยู่ของเพิ่นจำกานายบ้านอีหยังคักแน่หั้นนะ
แม่น
แล้วบัดนี้ก็เลยว่าถามทางร้านว่าถ้าเป็นถ้าน้องอ้นต้องได้กลับเมือบ้านเอาใบยั่งยืนที่อยู่คือเก่า ละทางครอบครัวเพิ่นยังยืนให้ได้บ่ค้ำประกันให้เลยได้บ่เขาเจ้าก็ว่าแฮ่งดีแต่ต้องเอามาคือเก่าหั้นแหละประกอบ ใบยั่งยืนที่อยู่เนาะมาทั้งสองคนคือเก่าก็เลยว่าแม่เพิ่นมาค้ำประกันให้เลยเฮ็ดมาเอกสารมาพร้อมก็เลยสะดวกกว่าก็เลยว่าพากันมันเปลี่ยนใจว่าให้แม่
แม่น แม่น
น้องค้ำเลยหั้นนะ แต่บิดคิดว่ามันสิง่ายเนาะหลายขั้นตอนนะไปทางหั้น
บัดไปห้านจีนน่ะสบาย
แล้วแบบ ไปห้างจีนเพิ่นง่ายเนาะ
ง่ายบ่มีหยัง
อยู่บ้านเราก็เห็นเขาเจ้าดาวเขาเจ้าก็ว่าง่ายแต่บ่ได้ยากแต่ว่า
คันจีนแห้งง่าย
อืม
ผู้ชายมันเนี่ยง่ายเลยคนจีนสบาย
เราก็บ่เคยอั่นบ่
ลมกันเรื่องรถเรื่องราง
สารดาก็บ่เคยดาวรถจักเทื่อพี่น้องนึก
วันนี้ก็เป็นวันเกิดอีกได้
มันเกิดจะบ่
วันที่ 7เดือน7แม่น
Happy birthday เด้อ
ก็ได้รถ <laughs> จ้า
Happy birthday Happy birthday to you บัดนี้ก็ให้แบบสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆแล้วก็มีคนติดตามหลายๆเด้อเอ้า
เอาเลย โอ้ยสาธุ
คือฉลองวันเกิด
ก็ปั่นก็อ้นก็ว่าให้อยู่แต่
อืม
จักเลยพังมันก่อนเดี๋ยวพังมันก่อนเมื่อหาเพิ่นก่อน
อันอยู่ทำบ่อยากมาเงินแล้วก็อยู่
อยู่ อยู่นั่นเลยล่ะก็พอดีมื้อแลงเราก็เฮ็ดอิหยังกินแล้วก็ฉลองวันเกิดเลยแล้วก็เอื้อยก็นั่นเลย2,000ซับแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
ถ้าอยากเอาเงิน
สิขอขอบใจผ่านคลิปน้องอ้นเลยเด้อทุกผู้ทุกคนทั้ง FC อั่นสาวอ้นใหญ่สาวมนแล้วก็น้องอ้นน้อยแล้วก็ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจสารดาผ่านนี้เลย <laughs> ดีใจหลายได้อก็ได้ไว้ อืม
คลิปนี้ก็เจลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซเนี่ยเด้อจ้า แล้วก็
สองสาวลาวรักแง่ทาแขกกันเด้อพี่น้อง
คลิปนี้ก็สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
สบายดี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย